หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ธนวัฒน์แต่ถ้าได้ยินเสียงท่อแตกๆ หรือเห็นไบเกอร์ตัวเล็กๆ ที่บิดมอไซค์แบบไม่กลัวตายขึ้นเขาลงดอยด้วยสปีดแบบไม่สนใจใคร บอกเลยว่านั่นแหละคือเขาหนึ่งในสายซิ่งขวัญใจชาวสองล้อ ที่มีสไตล์การขี่เป็นเอกลักษณ์ และไม่เคยยอมใครบนถนน T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่นักแข่งสนามไม่ใช่เด็กแว้นหัวร้อนแต่คือไบเกอร์ที่รักการเดินทาง รักความเร็วและรักในความอิสระด้วยสไตล์ full gass คือกดสุดไม่มียั้งบิดเป็นบิดเบรกเป็นเบรกไม่มี fake ไม่มีเสแสร้งความเร็ว คือชีวิตและทุกการเดินทางคือสนามรบ ธนวัฒน์เริ่มต้นจากศูนย์มีแค่ความฝันและรถเก่าๆคันหนึ่งเริ่มจากการขี่ในหมู่บ้านขี่เล่นกับเพื่อนๆก่อนจะหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ เสียงท่อเสียงเกียร์ตกและกลิ่นน้ำมันทุกอย่างมันอยู่ในสายเลือดของเขา ความรู้เรื่องรถไม่ได้มีใครสอน เขาศึกษาเองลองเองพังเองซ่อมเองจนวันนี้เขากลายเป็นไบเกอร์ที่ใครๆก็ต้องเหลียวหลัง รถคู่ใจของเขาคือรถสองจังหวะแต่งมาแบบเต็มสูบ ท่อแต่งลูกโตหัวเทียนเดือดเดือดคาร์บูเรเตอร์จูนมาอย่างลงตัวแค่สตาร์ทก็สะเทือนทั้งหมู่บ้าน เสียงท่อคือจุดเด่นของเขา และทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวเสียงท่อนั่นแหละที่ประกาศว่า T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องรถแต่ทักษะการขี่ของเขาก็โหดไม่แพ้ใคร การเข้าโค้งของ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่แค่การเอียงตัวแต่คือศิลปะโค้งแคบโค้งยาวโค้ง เอส โค้งตายเขาผ่านมาหมดแล้วและทุกโค้งคือโอกาสที่เขาจะได้โชว์ความสามารถ เขาเชื่อว่าการขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการเชื่อมโยงระหว่างคนกับเครื่องจักร หลายครั้งที่คนมองว่าเขาบ้ามองว่าเสี่ยงมองว่าไม่รักชีวิตแต่ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พูดเสมอว่า เราไม่ได้บ้าเราแค่เลือกจะใช้ชีวิตในแบบที่เรารัก ทุกครั้งที่เขาขี่รถเขารู้ว่ามันมีความเสี่ยงแต่เขาเลือกที่จะยอมรับมันและเตรียมพร้อมเสมอหมวกกันน็อกเสื้อเกราะถุงมือสนับเข่าเขาไม่เคยลืมเพราะเขารู้ว่าถึงจะ full gass แต่ก็ต้องปลอดภัย การขี่ของเขาไม่ได้มีแค่ความเร็ว แต่มีเทคนิคมีการวางแผนมีสมาธิสูงทุกครั้งที่เขาออกตัวเขาจะดูเส้นทางศึกษาโค้งวิเคราะห์ลมดูพื้นถนนและประเมินสภาพรถก่อนเสมอเขาไม่ใช่คนขับโดยใช้แค่ใจแต่ขับด้วยสมองและประสบการณ์ หลายคนที่เคยขี่กับเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันโคตรมัน เพราะ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีพลังบางอย่างที่ส่งต่อให้คนรอบข้าง ทุกครั้งที่เขาบิดมันเหมือนปลุกไฟในใจคนอื่นให้ลุกตาม มันไม่ใช่แค่การแข่งกันว่าใครเร็วกว่า แต่คือการสร้างพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยากเก่งขึ้นอยากขี่ให้มันขึ้นอยากพัฒนาไปพร้อมกัน T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เคยดูถูกใครไม่ว่าคุณจะขี่รถอะไรจะเป็นสกูตเตอร์เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือบิ๊กไบค์พันซีซีสำหรับเขาทุกคนคือเพื่อนร่วมทาง ถ้าคุณรักสองล้อถ้าคุณมีหัวใจสายซิ่งคุณคือพวกเดียวกัน ช่อง YouTube ของเขาก็เต็มไปด้วยคลิปซิ่งแบบดิบๆ ไม่ตัดต่อเยอะไม่สคริปต์เวอร์เวอร์ทุกอย่างมาจากของจริงเหตุการณ์จริงเสียงจริงอารมณ์จริงนี่แหละคือเสน่ห์ของ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ทำให้คนติดตามเป็นแสนเพราะเขาไม่พยายามเป็นคนอื่นเขาแค่เป็นตัวเองและคนก็รักเขาในแบบนั้น และสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือเขาใช้ชื่อเสียงไปในทางที่ดีเขาสนับสนุนให้คนขี่ปลอดภัยชวนคนไปออกทริปอย่างมีวินัยแชร์ความรู้เรื่องรถให้คำแนะนำกับมือใหม่และไม่สนับสนุนการขี่บนถนนแบบเสี่ยงๆเขาบอกเสมอว่าซิ่งได้แต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อน ทุกวันนี้ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กลายเป็นไอดอลของใครหลายคนเด็กๆที่อยากเป็นเหมือนเขาผู้ใหญ่ที่ชื่นชมในความมุ่งมั่น และเพื่อนร่วมทางที่รู้ว่าถ้ามี T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ด้วยทริปนั้นต้องมันแน่นอน แต่สุดท้ายเขาก็ยังเป็นคนเดิมคนที่รักมอไซค์รักถนนรักความเร็วและยังบิดอยู่ทุกวันไม่ว่าจะร้อนฝนหรือหนาวเขาอยู่บนถนนเสมอเพราะที่นั่นคือบ้านของเขาและเครื่องยนต์คือเสียงหัวใจของเขา นี่แหละคือเรื่องของ T เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ธนวัฒน์ไบเกอร์ตัวจริงเสียงจริงสาย full gass ที่ไม่มีวันหยุดพักไม่ใช่เพราะเขาไม่มีวันหยุดแต่เพราะหัวใจเขาไม่เคยหยุดรักการขี่